ขาขึ้นครั้งสุดท้าย ชาลี เชรมออกมาคาดการณ์ว่า บิตคอยน์จะเข้าสู่ขาขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับ คำแถลงของรองประธาน Bitcoin Foundation คนแรกนะฮะก่อให้เกิดการถกเถียงมากมายครับเกี่ยวกับแนวโน้มระยะยาวของความผันผวนของคริปโต แล้วก็รอบวงจรของตลาดคริปโตครับเหตุใดวงจรกระทิงใหม่จึงมีความพิเศษ พีคที่สุดและครั้งสุดท้ายนะชาลี เชรมครับพูดถึงตลาดกระทิงของ Bitcoin ครับ ตลาดกระทิงรอบถัดไปสำหรับ Bitcoin และคริปโตตัวอื่นๆจะเป็นช่วงที่พีคที่สุด แต่ก็อาจเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกันครับชาลี เชรมผู้ก่อตั้ง Bitcoin Foundation ครับได้แชร์คำทำนายที่ดูจะไม่ปกติดังกล่าวครับกับผู้ติดตาม สองแสนห้าหมื่นห้าพัน คนของเขาบน X นะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บทความวิจัยเกี่ยวกับการเติบโตอย่างเต็มที่ของ Bitcoin แล้วก็คริปโตนะฮะได้รับความนิยมในหมู่นักวิเคราะห์และนักเทรดครับเมื่อมีการฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆความผันผวนของมันจึงลดลง ด้วยเหตุนี้ครับการทำราคาของ Bitcoin จึงดูคล้ายกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับหรือแม้แต่ทองคำมากขึ้นเรื่อยๆครับเอาคอยตัวหลักๆอย่าง Ethereum Cardano และ Polygon เนี่ยก็จำลองแพทเทิร์นนี้ออกมาเช่นกัน ตามที่ ยู Today ครับเคยระบุไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าความผันผวนต่อปีของ Bitcoin เนี่ยลดลงเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งต่ำกว่าจุดสูงสุดที่เคยบันทึกไว้ในปี สองพันสิบสอง มากกว่า สี่ เท่า ขึ้นและลงจนกว่าจะถึงปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผู้ติดตามของชาลี เชรมครับส่วนใหญ่ท้าทายในคำคาดการณ์ของเขาบางคนเห็นพ้องกันนะครับว่าความผันผวนของ Bitcoin เนี่ยแล้วก็คริปโตจะลดลงครับแต่อายุของสินทรัพย์ประเภทใหม่ที่จะอยู่ยืนยาวได้แค่ไหนเนี่ยยังคงไม่มีข้อโต้แย้งนะครับ นักวิจารณ์คนอื่นครับคาดว่า Bitcoin จะเกิดวัฏจักรครั้งสุดท้ายของมันในช่วงต้นปี สองพันสามสิบ ในขณะที่ผู้สนับสนุนใน Bitcoin รายใหญ่บางคนให้ความเห็นว่ามันจะอยู่ในตลาดเกิดการขึ้นลงได้เรื่อยๆครับจนกว่า Bitcoin ชุดสุดท้ายจะถูกขุดออกมาในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ก็ต่างคนต่างความคิดนะต่างคนต่างความเห็นบางคนก็เชื่อว่ามันจะขึ้นนะแบบขึ้นสุดๆเลยแล้วก็ครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ขึ้นอีกต่อไปบางคนก็มองว่ามันจะไปได้ไกลอีกมากๆอาจจะไปถึงล้านเหรียญนะครับ หลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันอีกยาวไกลเลยเพราะว่ากว่าจะขุดได้หมดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะประมาณร้อยปีนะฮะร้อยกว่าปีกว่าๆด้วย ซึ่งวันวันนั้นเราอาจจะเป็นปุ๋ยไปแล้วก็ได้เราตอบไม่ได้ครับว่า ต่อให้เราเกิดมาอีกรอบหนึ่งแล้วเรามาเห็น Bitcoin ในวันนั้นน่ะที่มันราคาสูงไปแล้วหรือว่ามันอาจจะอยู่แบบเป็นเหมือนทองคำดิจิตอลไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือรู้สึกอะไรเพราะเพราะว่าเราเกิดมา ในยุคที่มันมีแล้วโตแล้วและเราก็ไม่รู้ด้วยว่าในยุคที่มันเพิ่งเกิดมาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วมันเป็นยังไง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเราก็คงจะเชื่อทุกคำทำนายไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า ในเมื่อเราอยู่ในยุคนี้ยุคที่มันกำลังมีการเติบโตยุคที่มันกำลังเริ่มก่อตั้ง เราคงต้องเกาะกระแสนี้ไป เท่าที่เราจะทำไหวก็แล้วกันนะครับไม่ว่าราคามันจะไปแบบไหนมันจะพีคเมื่อไหร่ มันจะเป็นกระทิงหรือจะเป็นหมี ถ้าเราอยู่ในตลาดนี้แล้วเราก็ต้องรู้จักที่จะระมัดระวังแล้วก็ปรับตัวครับ นะครับเวลาลงทุนอะไรก็ตามต้องศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็ ชั่งใจให้ดีครับว่าคุณพอจะรับความเสี่ยงเหล่านี้ไหวไหมและมันจะได้กำไรสักเท่าไหร่ในอนาคตแต่ถ้าเกิดขาดทุนล่ะคุณจะรับมันไหวไหมอันนี้แหละฮะคือสิ่งสำคัญสำคัญกว่าคำทำนายพวกนี้ด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นข่าวพวกนี้คำทำนายเหล่านี้มันมีไว้ให้เรารู้ไว้ก็เท่านั้นเองประดับความรู้ครับ เพื่อที่เราจะได้มองการไกลแล้วก็ รู้จักวิเคราะห์ครับว่าเอ้ยมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในอนาคตแล้วการที่คุณลงทุนใน Bitcoin เนี่ยหรือสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ย คุณคิดมาดีแล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ย คุณคิดว่าลงทุนไปวันนี้มันจะได้ผลอย่างนั้นหรือไม่อันเนี้ยต้องชั่งใจเอาเองนะครับไม่สามารถมีใครมาฟันธงให้คุณได้นะครับว่าเนี่ยซื้อเลยแล้วคุณจะรวยไม่มีนะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการลงทุนกันด้วยนะครับผมแน่นอนครับเราเอาข่าว Bitcoin เหล่านี้มาอัปเดตให้คุณได้ฟังทุกวันครับก็เจอกันแบบนี้ครับ BitcoinCrazy นะครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวันเลย แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่นี่ฮะช่อง THAITOWN Channel ครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะว่าทุกที่มีคนไทยนะครับดังนั้นอยากชวนคนไทยมาเรียนรู้มาศึกษามาดูคอนเทนต์ที่มีสาระดีๆกันนะครับผมก็ support กันได้ครับกด Subscribe ติดตามช่องนี้ไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ทุกคลิปที่คุณถูกใจให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ คุณสามารถเติมกำลังใจให้กันได้โดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ รวมถึงถ้าอยากสมัครเป็นสมาชิก กดปุ่มจอยนะเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับช่องนี้แบบประจำนะครับก็กดปุ่มจอยใต้คลิปได้เลยนะครับผม เรายังมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะฮะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะฮะที่มาจากที่เพื่อนๆ support เข้ามามอบให้กับ เพื่อนของเราที่เป็นกลุ่มคนที่เป็นแนวร่วมต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับโดยเรื่องนี้กติกาเหล่านี้ผมจะพูดเอาไว้ในไลฟ์สดนะครับใน What the Fact นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทาง THAITOWN Channel นี่แหละครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ